ก็ลงสีภายนอกแล้วก็ แก้สีเชื้อราให้เจ้าของบ้านใหม่นะครับ เจ้าของบ้านก็ จะเปลี่ยนสีเป็นเชื้อรา ออก ทึบ ม่วงๆครับ เหมือนสีน้ำเงิน ก็อาจใช่ครับแล้วแต่จะเรียกครับผม แล้วก็ปรับพื้นที่ ก็เตรียม เทระบ้านนะครับ นี่ก็เป็นจับคัน สำหรับ เทพื้นปูกระเบื้องภายในครับ แล้วก็ทาสีฝ้าแล้วนะครับ กำลังทา นะครับ นี่ก็เป็นห้องน้ำนะ ห้องน้ำ ตามเจ้าของบ้านเลือกนะครับแล้วก็ ที่การอาบน้ำ ข้างบนก็ยังไม่ได้ขัดนะครับเพิ่งทำฝ้าเมื่อเช้า ยาแนวไว้ก่อนครับสำหรับกระเบื้อง ติดตามผลงานของช่างกบ ชาแนลได้นะครับตามช่อง YouTube นะครับผม นะครับอันนี้เป็นการทำคันไว้ครับเพื่อความแม่นยำการปูกระเบื้องนะครับใช้ปูนกาวนะครับผม สูตรช่างกบเลย นะครับ หรือใคร คิดว่าอันไหนง่ายก็ทำกันไว้ไปนะครับเพราะว่าอันนี้เป็นการ ทำงานของแต่ละช่างนะครับแล้วแต่ วิธีใครวิธีมันนะครับแต่ช่างกบ ใช้เทเอาครับผม บ้านนี้ก็2นอน1น้ำ1ครัวนะครับ เป็นเสาสำเร็จนะครับผม ฝ้าด้านบนก็จบแล้วนะครับผม สำหรับห้องโถง3.50 เมตรนะครับห้องโถง ครับ3.50 เมตรนะครับห้องโถงเจ้าของบ้านอยากได้โถงกว้างๆก็จัดให้ไปครับ3คูณ7 3.50 เมตรคูณ7.50 เมตรครับผม สีภายนอกสีฝ้าชะล่านะครับ สีไม้ฝาชะล่าเปลี่ยนจากสีขาวมาเป็นสี ม่วงทึบม่วงดำนะครับสวยอยู่ครับ แล้วอันนี้เจ้าของบ้านเป็นผู้เลือก อยากได้ประมาณนี้ครับก็จัดไป นะครับ ยังสีสวยๆนะครับโอ้น่ารักตั้งแต่เกิดเลย สวยจัด แม่บอกว่างั้น ครับโดยทีมงานช่างกบ นะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ Subscribe ของช่างกบ Channel ด้วยครับผมฝากขอบคุณ สำหรับคลิปนี้ ลากันไปก่อนนะครับคลิปหน้าก็ ติดตามได้กัน เรื่อยๆนะครับผมครับสวัสดีครับ